นะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ให้พื้นที่ของสี่เหลี่ยม E F G H นะ สี่เหลี่ยมนี้นะ E F G H มีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเซน จะเห็นว่า สี่เหลี่ยมเนี้ย มัน มันไม่ได้แนบ มันไม่ได้แนบ อยู่ในวงกลมนี้ถูกไหมครับ มันไม่ได้แนบอยู่ในวงกลมใหญ่ แต่มันแนบอยู่ในวงกลมเล็ก นึกออกปะ ดังนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น ตอนนี้ต้องใช้คู่กับวงกลมเล็ก โอเคนะ อะ โอเค ตัววงกลมเล็ก ตอนนี้ตัววงกลมเล็กเนี้ย พื้นที่วงกลมเล็กต้องมองว่าเป็น สิบเอ็ด ส่วน แต่ที่ตัวพื้นที่ของสี่เหลี่ยม E F G H จะถูกมองว่าเป็น เจ็ด ส่วน ซึ่ง เจ็ด ส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเซน โอเค งงๆไหมลูก ไปต่อนะ เอาละครับ อันนี้ครูแค่ จะ พูดถึงตัวนี้นะครับ ลูกดูนะ รูปนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ไปแนบอยู่ในวงกลมนี้ วงกลมเล็ก แต่วงกลมเล็กก็ไปแนบอยู่ใน สี่เหลี่ยมนี้อีก ดังนั้น พื้นที่ของสี่เหลี่ยม A B C D เมื่อเทียบกับ สี่เหลี่ยม E F G H รูปชนิดเดียวกัน พื้นที่ของอันนอกจะเป็นสองเท่าของอันใน งั้นถ้าเกิดว่าลูกจะหาพื้นที่ของ A B C D นะ เนี่ยถ้าลูกจะหาพื้นที่ของ A B C D มันก็จะเป็นสองเท่าของ E F G H ก็คือสองเท่าของหนึ่งร้อยสิบสองเลย ได้สองร้อยยี่สิบสี่เนี่ยเพราะมันเป็นรูปประเภทเดียวกัน ของชั้นที่อยู่ติดกัน ของชั้นลำดับติดกัน ตรงนี้งงๆไหมครับ เออ แต่พอดีข้อนี้ไม่ได้ถามนะพอดีข้อนี้ไม่ได้ถาม จากตรงนี้ ลูกเอามาเทียบพื้นที่หนึ่งส่วน จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง หารด้วย เจ็ด ก็จะได้ สิบหก ตารางเซน งั้นพื้นที่วงกลมเล็กซึ่งเท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน จึงเท่ากับ สิบเอ็ด คูณด้วย สิบหก ตารางเซน ก็เลยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเซน อันนี้พื้นที่วงกลมเล็ก นี่นะครับ ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเซนนะครับ สับสนตรงไหนไหมลูก สับสนตรงไหนไหมครับ ทีนี้มาดูดูกันต่อนะ ความสัมพันธ์ระหว่างวงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่ วงกลมเล็กมันแนบอยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ ขณะที่ไอ้สี่เหลี่ยมนี้ก็ไปแนบอยู่ในวงกลมใหญ่อีกทีนึง ก็เลยมีผลทำให้พื้นที่วงกลมใหญ่ต้องเป็นสองเท่าของวงกลมเล็กครับ เคลียร์ตรงนี้ไหมลูก อ่ะเห็นนะ มันเป็นลำดับชั้นที่อยู่ติดกันนะ รูปชนิดเดียวกันที่อยู่ลำดับชั้นที่ติดกัน อันนอกจะเป็นสองเท่าของอันในครับอ่ะนั้นพื้นที่วงกลมใหญ่จะเท่ากับสองเท่าของพื้นที่วงกลมเล็กก็เลยเป็นสองคูณด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเซนเลยได้สามร้อยห้าสิบสองตารางเซน ตรงนี้เคลียร์นะครับ แล้วโจทย์ก็ถามถึงพื้นที่วงแหวนอีก พื้นที่วงแหวนครับ พื้นที่วงแหวน พื้นที่วงแหวนก็เกิดจากเอาพื้นที่วงใหญ่หักลบด้วยพื้นที่วงเล็กออกไป พื้นที่วงแหวน เท่ากับ พื้นที่วงกลมใหญ่ ลบด้วยพื้นที่วงกลมเล็ก วงกลมใหญ่ สามร้อยห้าสิบสอง ลบด้วยวงกลมเล็ก ร้อยเจ็ดสิบหก ก็จะเหลือร้อยเจ็ดสิบหก อะ โอเค พอใช้หลักเซเว่นอีเลฟเว่นมาช่วยก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก